สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะเราจะมาทำคลิปเจาะลึกนะครับผมทุกร่างนะครับทุกเวอร์ชั่นของ Mask Rider Kuuga ซึ่งบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับผมเป็น Mask Rider ยุคเฮเซคนแรกใครหลายคนที่ชอบ Mask Rider เนี่ยต้องเคยดูเรื่อง Mask Rider Kuuga มาแน่นอนอยู่แล้วนะครับและบอกเลยว่าเขาเนี่ยก็มีหลายร่างเช่นกันนะฮะและแต่ละร่างเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับแต่ที่มันเหมือนกันทุกร่างนะครับผมก็คือโคตรเท่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นร่างแดงร่างน้ำเงินร่างเขียวร่างม่วงทุกร่างเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับมาวันนี้เราจะมาดูพลังต่างๆของแต่ละร่างกันนะครับและรวมไปถึงความสามารถพิเศษต่างๆด้วยและก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมใครที่กดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยโดยเรามาเริ่มที่ร่างแรกนะครับหรือว่าร่างพื้นฐานของ Mask Rider Kuuga นะครับผมโดยร่างนี้มีชื่อว่า Going Form เป็นร่างเริ่มต้นนะครับผมของ Mask Rider Kuuga มีลักษณะเป็นสีขาวนะครับและดูเหมือนบริเวณส่วนหัวก็จะยังไม่มีเขางอกขึ้นมาด้วยนะฮะซึ่งร่างนี้เนี่ยผมเป็นร่างที่คูกะนะครับผมยังไม่สามารถเข้าถึงพลังที่แท้จริงได้เหมือนกับว่าเป็นร่างเริ่มต้นนะครับที่โกไดนะครับผมได้แปลงร่างเป็น Mask Rider Kuuga ครั้งแรกซึ่งเรามาดูพลังต่างๆของ Mask Rider Kuuga ในร่าง Going Form นี้กันนะครับพลังต่อยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับพลังเตะ ห้า ตันกระโดดสูง เจ็ดจุดห้า เมตรความเร็วในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรต่อ สิบจุดสี่ วินาทีและท่าไม้ตายของ Mask Rider Kuuga ร่าง Going Form นะครับก็คือ Going Kick ก็คือลูกถีบในแบบฉบับของ Mask Rider นั่นแหละมีพลังโจมตี สิบถึงสิบห้า หน่วยซึ่งบอกเลยนะครับว่าร่างนี้นะครับผมเป็นร่างที่อ่อนแอที่สุดของคูกะแล้วก็ว่าได้เพราะว่าเป็นร่างเริ่มต้นนะครับและมาถึงร่างต่อมานะครับร่างนี้มีชื่อว่า Mighty Form ก็เป็นร่างหลักของคูกะนะครับผมที่มีลักษณะเป็นสีแดงและเป็นร่างยอดฮิตเลยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าร่างนี้เป็นอะไรที่เท่มากนะครับเป็นร่างที่ใครหลายคนเนี่ยชอบมากเลยนะครับผมและเรามาดูความสามารถและพลังต่างๆของ Mask Rider Kuuga ร่าง Mighty Form กันบ้างนะครับพลังต่อยอยู่ที่ สาม ตัน พลังเตะ สิบ ตัน กระโดดได้สูงสุด สิบห้า เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ ห้าจุดสอง วินาที โดยท่าไม้ตายในร่าง Mighty Form นะครับผมมีชื่อว่า Mighty Kick ก็เป็นลูกถีบด้วยผมที่มีพลังในการทำลายอย่างมาก มีค่าพลังถึง สามสิบ ตันกันเลยทีเดียว และมาถึงร่างต่อมานะครับกับ Mask Rider Kuuga Dragon Form ก็ร่างนี้นะครับผมเป็นร่างที่มีรูปลักษณะเป็นสีน้ำเงินนะฮะอาวุธคู่กายของเขานะครับผมก็คือกระบองเหล็ก ซึ่งร่างนี้เนี่ยผมจะเน้นการใช้กระบองหรือว่าอาวุธของตัวเองเป็นหลักนะครับซึ่งร่างนี้นะครับจะมีพลังเตะพลังต่อยที่น้อยกว่าร่างอื่นๆนะฮะ เพราะว่าเขาเน้นใช้กระบองเป็นหลักนะครับ งั้นถ้าพูดแล้วเราไปดูค่าพลัง skill ต่างๆของ Mask Rider Kuuga ร่าง Dragon Form กันเลยดีกว่า พลังต่อยอยู่ที่ หนึ่ง ตันนะครับ พลังเตะ สาม ตัน กระโดดสูง สามสิบ เมตร ความเร็วในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรต่อ สอง วินาที ก็บอกเลยนะครับว่าร่างนี้เนี่ยพลังเตะพลังต่อยอาจจะน้อยกว่าร่างอื่นนะครับ แต่ถ้าเรื่องกระโดดสูงนะครับผมเรื่องความเร็วเนี่ยร่างนี้ถือว่าเด่นที่สุดแล้วนะฮะ ร่างนี้เนี่ยมีความสามารถในการกระโดดสูงอย่างมาก และยังมีความเร็วเป็นเลิศด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเจอปีศาจแบบพวกเร็วๆนะครับผมหรือกระโดดสูงได้คูกะก็มักจะใช้ร่างนี้ในการจัดการนะฮะ และท่าไม้ตายของร่าง Dragon Form นะครับผมคือเอากระบองอาวุธของเขานะฮะฟาดฟันแล้วก็แทงไปที่ศัตรูนะครับซึ่งพอแทงไปแล้วเนี่ยจะเกิดพลังการทำลายมหาศาลเลยนะครับผมสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยระเบิดเป็นจุนกันเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเป็นท่าที่รุนแรงอย่างมากนะครับและมาถึงร่างต่อมานะครับกับ Mask Rider Kuuga ร่าง Pegasus Form นะครับก็ร่างนี้นะครับผมจะมีรูปลักษณะเป็นสีเขียวนะฮะและก็มีอาวุธคู่ใจนะครับผมก็คือหน้าไม้ของเขานั่นเองซึ่งบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างมีความเท่อย่างมากเลยนะครับเด็กๆเนี่ยใครหลายคนก็คงชอบร่างนี้นะครับผมเพราะอาวุธของเขาก็ค่อนข้างเท่อยู่ แล้วเรามาดูความสามารถนะครับผมรวมไปถึง skill ต่างๆของมาสค์ไรเดอร์คูกะร่าง Pegasus Form กัน พลังต่อยอยู่ที่ หนึ่ง ตันนะครับ พลังเตะ สาม ตัน กระโดดสูง สิบห้า เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ ห้าจุดสอง วินาที ซึ่งถ้าดูจาก skill เหล่านี้นะครับหลายคนก็คงบอกว่าร่างนี้เฉยๆนั่นแหละ ซึ่งถ้าวัดกันที่ค่าพลังก็อาจจะใช่นะครับ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยผมก็มีความสามารถพิเศษ คือประสาทสัมผัสของเขานะครับผมจะถูกทำให้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมองหรือการได้ยินเนี่ยเขาสามารถมองเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงจากระยะไกลเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับผมเป็นข้อดี ข้อดีที่ทำให้คูกะร่าง Pegasus Form นะครับผมสามารถโจมตีศัตรูที่อยู่ระยะไกลได้แม่นยำมากขึ้น ซึ่งก็แน่นอนแหละความสามารถดีๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้คู่กับอาวุธอย่างดีนะครับผมก็คือหน้าไม้ของเขานั่นเอง ซึ่งหน้าไม้ของเขานะผมก็เป็นท่าปิดฉากนะครับผมในการโจมตีศัตรู ก็เป็นลูกดอกนะครับผมที่มีพลังการทำลายมหาศาล และสามารถยิงได้ไกลด้วยนะฮะ เมื่อยิงใส่ศัตรูแล้วเนี่ยศัตรูก็จะโดนนะครับผมแล้วก็จะระเบิดตายไป ซึ่งอันนี้หลายคนคงเรียกว่าหน้าไม้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมมันคล้ายหน้าไม้ดีนะฮะ ก็เป็นร่างที่เอาไว้โจมตีระยะไกลนะครับผมสำหรับร่าง Pegasus Form และมาถึงร่างต่อมามาสค์ไรเดอร์คูกะ Titan Form ก็ร่างนี้เนี่ยผมมีรูปร่างลักษณะเป็นสีเทานะครับแล้วก็มีแถบขีดม่วง มีดวงตาเป็นสีม่วงนะฮะ เป็นร่างที่มีอาวุธเป็นดาบนะครับผม ซึ่งเขาก็จะใช้ดาบในการต่อสู้เป็นหลักนะฮะ ร่างนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นร่างที่เท่ระดับต้นๆของมาสค์ไรเดอร์คูกะเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าถามว่าผมชอบอะไรมากที่สุดในร่างนี้ ก็คงจะหลีกเลี่ยงการตอบดาบไม่ได้นะฮะ ดาบของเขาเนี่ยมีความเท่อย่างมากเลยนะครับ แล้วเรามาดูค่าพลังต่างๆของมาสค์ไรเดอร์คูกะร่าง Titan Form กันบ้างนะครับ พลังต่อยนะครับผมอยู่ที่ เจ็ด ตัน พลังเตะ สิบ ตัน กระโดดได้สูงสุด สิบ เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ เจ็ดจุดสอง วินาทีนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าร่างนี้จะไม่ค่อยใช้เตะต่อยหรอก เขาจะใช้อาวุธที่เป็นดาบของเขาในผมในการฟาดฟันศัตรู ซึ่งเป็นดาบที่ทรงพลังอย่างมากเลยนะครับ สามารถแทงทะลุร่างศัตรูได้อย่างสบายเลยนะครับผม ก็เป็นท่าไม้ตายนะครับผมสำหรับมาสค์ไรเดอร์คูกะร่าง Titan Form และมาถึงร่างต่อมานะครับร่าง Rising Mighty Form นะฮะร่างนี้ก็เป็นร่างที่พัฒนามาจากร่าง Mighty Form นะครับซึ่งร่าง Rising เนี่ยจะเพิ่มพลังด้วยสายฟ้านะครับผมทำให้การโจมตีเนี่ยมีอานุภาพมากกว่าร่างปกตินะครับงั้นเรามาดูค่าพลังต่างๆของ Mask Rider Kuuga ร่าง Rising Mighty Form กันบ้างนะครับพลังต่อยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ตันนะฮะพลังเตะ ยี่สิบสอง ตัน กระโดดสูง ยี่สิบเก้า เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ ห้าจุดสอง วินาทีนะครับโดยท่าไม้ตายของร่างนี้เนี่ยผมก็คือลูกเตะ Rider Kick นะครับซึ่งเป็นลูกเตะที่มีชื่อว่า Rising Mighty Kick ก็เป็นลูกเตะนะครับที่ถูกเสริมพลังด้วยสายฟ้าของร่าง Rising นะฮะถือว่าเป็นลูกเตะที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ และมาถึงร่างต่อมานะครับร่าง Rising Dragon Form นะครับผมโดยร่างนี้เนี่ยพัฒนามาจากร่าง Dragon Form ซึ่งพละกำลังความสามารถทุกอย่างเนี่ยผมจะถูกทำให้อัปเกรดขึ้น ซึ่งแต่เดิมทีร่างนี้ก็เด่นเรื่องความเร็วอยู่แล้วนะฮะและนอกจากความเร็วนะครับร่างนี้ยังมีความเด่นเรื่องกระโดดสูงอีกด้วย ซึ่งเรามาดูค่าพลังต่างๆของ Masked Rider Kuuga ร่าง Rising Dragon Form กันนะครับพลังต่อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ตัน พลังเตะ ห้าจุดแปด ตัน กระโดดได้สูงสุด ห้าสิบ เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ สอง วินาที ก็จะเด่นเรื่องความเร็วนะครับผมและเรื่องของการกระโดดสูงนั่นเองสำหรับร่างนี้นะครับโดยท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับคูกะร่างนี้นะครับจะเอากระบองนะผมเข้าไปแทงศัตรูนะฮะด้วยความรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถหลบได้นะฮะเพราะว่าร่างนี้มีความเร็วมหาศาลอย่างมากเลยนะครับก็เป็นท่าไม้ตายนะครับของคูกะร่าง Rising Dragon Form ร่างต่อมานะครับผมร่าง Rising Pegasus Form นะฮะร่างนี้ก็เป็นร่างที่พัฒนามาจากร่าง Pegasus Form นะครับซึ่งความสามารถต่างๆนะก็จะถูกอัปเกรดให้สูงขึ้น โดยแต่เดิมทีร่างนี้นะครับจะมีความเด่นในเรื่องของการได้ยินไกลนะฮะประสาทสัมผัสทั้งหมดนะครับผมก็จะถูกทำให้อัปเกรดดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับและเรามาดูค่าพลังต่างๆนะครับผมของคูกะร่าง Rising Pegasus Form กันบ้างนะครับพลังต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตันนะฮะพลังเตะ สี่จุดห้า ตัน กระโดดได้สูงสุด ยี่สิบ เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ ห้าจุดสอง วินาทีนะครับ โดยท่าไม้ตายของร่างนี้เนี่ยผมคือการยิงหน้าไม้นะครับ เป็นการยิงลูกกระสุนแบบรัวๆนะครับ สามารถออกมาได้หลายนัดในทีเดียว และความเร็วของลูกกระสุนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้ศัตรูที่มีความเร็วเนี่ยไม่สามารถหลบได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นท่าไว้โจมตีระยะไกลได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับร่าง Rising Pegasus Form และมาถึงร่างต่อมานะครับ Mask Rider Kuuga ร่าง Rising Titan Form นะฮะ ก็เป็นร่างที่พัฒนามาจากร่าง Titan Form นะครับ โดยร่างนี้นะจะมีพละกำลังอย่างมากเลยนะครับ และร่างกายเขาเนี่ยยังมีความอึดถึกทนด้วยนะครับผม และนอกจากนี้นะครับศักยภาพในการใช้ดาบก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งดาบก็เป็นอาวุธหลักของร่างนี้เลยนะครับผม แล้วเรามาดูค่าพลัง skill ต่างๆของ Mask Rider Kuuga ร่างนี้กัน พลังต่ออยู่ที่ สิบห้า ตันนะครับ พลังเตะ สิบแปด ตัน กระโดดได้สูงสุด สิบสาม เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ เจ็ดจุดสอง วินาทีนะฮะ โดยท่าไม้ตายของร่างนี้เนี่ยคูกะจะใช้ดาบของตัวเองเนี่ยผมฟันไปที่ศัตรูนะครับ ซึ่งก็เป็นการฟันแบบรุนแรงมากเลยนะฮะ และในการโจมตีสุดท้ายเนี่ยผมก็เจ้าดาบเขานะครับเสียบไปที่ร่างของศัตรู ซึ่งนั่นก็ทำให้ศัตรูเนี่ยร่างกายระเบิดกันเลยทีเดียวนะครับ และมาถึงร่างต่อมาร่าง Amazing Mighty Form ก็เป็นร่างที่พัฒนามาจากร่าง Rising Mighty Form นะฮะ โดยร่างกายนะครับจากตอนแรกที่เป็นสีแดงก็จะกลายเป็นสีดำนะครับ และพละกำลังทุกอย่างนะก็จะถูกให้อัปเกรดเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ โดยเรามาดูค่าพลังต่างๆของร่างนี้กันนะครับ พลังต่ออยู่ที่ สี่สิบ ตันนะฮะ พลังเตะ เจ็ดสิบห้า ตัน กระโดดได้สูงสุด สี่สิบห้า เมตร ด้วยความเร็วเนี่ยไม่ได้มีกำหนดไว้นะครับ และท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับที่มีชื่อว่า Rider Kick เนี่ยผมก็มีพลัง เจ็ดสิบห้า ตันเช่นกัน โดยก็ยังเป็นลูกถีบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมเป็นการถีบแบบขาคู่ ไม่ได้ถีบแบบขาข้างเดียวแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการถีบขาคู่ที่รุนแรงมากนะฮะ ศัตรูที่โดนไปเนี่ยต้องตายแน่นอนนะครับผม และมาถึงร่างต่อมานะครับร่างนี้เป็นร่างสุดยอดที่สุดของ Masked Rider Kuuga ในซีรีส์แล้วนะฮะ ก็คือ Masked Rider Kuuga Ultimate Form นั่นเองนะครับ รูปร่างลักษณะก็จะเป็นสีดำนะครับผม แต่จะมีขีดทองทั่วลำตัวนะฮะ โดยร่างนี้มี สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันที่เป็นตาสีแดงนะครับผม แล้วก็เวอร์ชันที่เป็นตาสีดำ ซึ่งบอกเลยว่าโหดทั้งคู่นั่นแหละ แล้วเรามาดูค่าพลังต่างๆนะครับผมของท่า Masked Rider Kuuga ร่าง Ultimate Form กันบ้าง พลังต่ออยู่ที่ แปดสิบ ตันนะครับ พลังเตะ หนึ่งร้อย ตัน กระโดดได้สูงสุด เก้าสิบ เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ สอง วินาที โดยท่าหลักๆของร่างนี้เนี่ยผมก็คือ Ultimate Punch และก็ Ultimate Kick นะฮะ เป็นการต่อยเตะแบบปกตินี่แหละ แต่ว่าถึงจะเป็นท่าปกติแต่ก็มีความแรงมากเลยนะครับ โดย Ultimate Punch นะครับผมมีพลังอยู่ที่ แปดสิบ ตัน ส่วน Ultimate Kick มีพลังในการทำลาย หนึ่งร้อย ตันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นร่างของคูกะที่โหดที่สุดในซีรีส์แล้วนะฮะสำหรับร่าง Ultimate Form และร่างต่อมานะครับเป็นร่าง Rising Ultimate Form นะฮะ ก็เป็นร่างที่พัฒนามาจากร่าง Ultimate Form อีกทีนะครับ บอกเลยว่าร่างนี้เป็นร่างที่สุดยอดเหนือสุดยอดเข้าไปอีก แล้วเรามาดูค่าพลังสกิลต่างๆของ Mask Rider Kuuga ร่าง Rising Ultimate Form กันบ้างนะครับ พลังต่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตันนะฮะ พลังเตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน กระโดดได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ หนึ่ง วินาที ก็ถือว่าเป็นร่างที่ทรงพลังอย่างมากเลยนะครับ โดยคนที่แปลงร่างเป็นร่างนี้นะครับผมมีชื่อว่าโอโดเดระยูสุเกะและร่างต่อมาเนี่ยผมถือว่าผมแถมให้ละกันนะฮะ เป็นร่างที่มีชื่อว่า Super Rising Ultimate Form นั่นเองนะครับ โดยร่างนี้เนี่ยปรากฏตัวในรูปแบบของนิยาย เอส ไอ ซี Hero Saga นะฮะ ซึ่งมาเป็นหนังสือให้อ่านเท่านั้นนะครับ หลายคนจะนับหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ซึ่งจะนับก็ได้ไม่นับก็ได้นะครับผม โดยเรามาดูข้อมูลต่างๆของร่างนี้กัน พลังต่ออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันนะครับ พลังเตะ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัน กระโดดได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อ หนึ่ง วินาที ก็ถ้านับร่างนี้เข้าไปด้วยเนี่ย ร่างนี้ก็จะกลายเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับของ Mask Rider Kuuga แต่ว่าเสียดายนะครับผมมันไม่ได้ปรากฏตัวในรูปแบบของเซนไต โดยปรากฏตัวในรูปแบบของนิยาย เอส ไอ ซี เท่านั้นนะฮะ ใครที่สนใจก็ไปหาอ่านกันได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรวมทุกร่างนะครับของ Mask Rider Kuuga บอกเลยนะครับว่า Mask Rider Kuuga เนี่ยเป็น Mask Rider เฮเซตัวแรก เรียกได้ว่าเราเนี่ยโตมากับยุคของคูกะเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเป็น Mask Rider ที่ค่อนข้างเท่กันเลยทีเดียวนะครับ หลายคนก็คงชอบนะครับผมสำหรับ Mask Rider Kuuga และก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ Mask Rider ตัวไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเคย คอมเมนต์ไหนดีคอนเทนต์ไหนดีเนี่ยเราจะหยิบมาทำเป็นคลิปแน่นอนนะครับ และก่อนจากกันไปอยากให้ท่านผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าคุณชอบร่างไหนของ Mask Rider Kuuga มากที่สุด แล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะครับว่าชอบร่างนั้นเพราะอะไร ส่วนถ้าถามผมเนี่ยผมชอบร่าง Ultimate Form มากที่สุดแล้วนะฮะ เพราะว่าชุดของเขาเนี่ยผมเป็นสีดำแล้วก็มีแถบสีทองที่ค่อนข้างเท่กันเลยทีเดียว และมันดูกำลังดีนะครับไม่รกเกินไป พวกร่าง Super Rising Ultimate ทั้งหลายเนี่ยมันดูรกเกินไปมากเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ บ๊ายบายครับ